สวัสดี สวัสดีค่ะ FC วันนี้ก็ไปซื้อผ้ามาเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้กระเป๋าก็ได้เยอะอยู่พ่อไหนกระเป๋ามาโชว์หน่อย
นี่ครับ
พ่อต้องโชว์ด้านข้างให้ FC เห็นรูปทรงกระเป๋า
อืมข้าง
มันไม่ชัดนะคะ มันเหลื่อมมันเหลื่อมมันเหลื่อมค่ะ
เหลื่อมครับ
ได้กระเป๋ามา11ใบจ้ะ
อืม
นี่ได้กระเป๋ามา11ใบนะคะ กระเป๋าทรงสวยสีสวยนะคะ ผ้าถุงนะ ผ้าถุงแล้วก็ผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็น ผ้าสีนะคะ เป็นแถบสีทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้นะ ผ้าถุงที่เป็นครามก็ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้หลายผืนนะคะ เพราะว่า FC แม่จะชอบแบบสีๆนะคะ ทุกคนชอบสีสันนะคะ น่ารักนะ สดใสนะคะ ว่างหันนี่จอดซื้อบักทุเรียน พ่อบ่ให้เอาเขามาในรถกินกับบ่ได้ค่ะ เป็นอย่างคือบ่ให้กินในรถพ่อ
กินมันแห้งครับ
เอาเขามากกับบ่ได้ติ
ไม่ได้ครับ เขาพาแล้ว
<laughs>
ยังมาพาเอาเขาได้อยู่
แม่นติขันบ่พาให้เอาเขามาได้ติ
ได้เยอะมันโมเมนต์หรอก
แม่นบ่ เหม็นติบักทุเรียนน่ะ
เหม็นครับ
โอ้ยแต่บ้านแต่เมืองเขาเจ้าหอมแม่อีตานี่ว่าเหม็น พ่อใหญ่นี่ว่าบักทุเรียนเหม็นพี่น้องผู้ใดเห็นด้วยเนี่ย คันกินแล้วก็ห้ามเขามาในรถอีกเด้ คันกินแล้วนี่ห้ามเขามานั่งในรถ เขามาได้แต่บ่ให้หายใจ <laughs> ให้ซื้ออยู่แต่ว่าให้เอาไว้ข้างหลังหอดบ้านก่อนจังให้กินแม่ ทรมานค่ะ คนเฮาอั่นไปน้ำทางเนาะค่ะ เห็นน้ำทางก็อยากจึงซื้อเพื่อสิฮอดบ้านค่ะ เกือบ2 ชั่วโมงแม่ ซื้อทุเรียนไปฝากลูกนำค่ะ พอซื้อกับเขาวบ่มื้อนี้ ไก่ย่างบ่อยากเนาะ
อืม
อยู่บ้านเฮามีหยังนี่เฮากินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
อันแกงเห็ดละโงกใส่หอยครับ
หอยหยังอีก
หอยหอม
<laughs>
หอยหอม
เจ้ากินหอยซุมื้อแท้กินแต่หอยแท้
มากครับของมากของโปรด
มักแต่หอยหอมบ่
ครับหอยจูบก็มากครับ
แต่มันบ่มีเนาะ
ครับหอย หอยยังก็หอยปังหอย โข่งหอยยังก็
มันบ่ค่อยมีพอ
มีแต่หอยเชอรี่เนาะมัน
อัน มันสิมีในหน้ายันเขาเจ้าใส่ยาเนาะ
ครับ
แต่ว่าหอยหอมนี่หอยหอมหรือว่าหอยเกล็ดค่ะบางหม่องบางบอนเพิ่นก็เอิ้นหอยเกล็ดหอยเกล็ดหอยหอมมันสิอยู่ทั้งภูค่ะ เพิ่นสิไปหามาทั้งภู หอมอีหลีนะคะยามเฮาแกงนี่ มัน เอาไม้จิ้มฟันจิ้มออกมามันสิ กลิ่นมันสิหอมนะพ่อเนาะมันสิบ่คือหอยขมเลยค่ะ
ครับ
กลิ่นมันสิหอม ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดแกงหอยหอมให้มากินบ้านแม่ชมพู่ พ่อระวังเดี๋ยวเขาสิเข้าซ้ายเดี๋ยวเขาเป็นรถใหญ่ เขาต้องเข้าขวาเพราะว่าเขาสิเลี้ยวขวาแล้ว ถ้าต่อท้ายเขา
อ้าวขึ้นบ่ไปล่ะ
เขาชะลอบ่เป็นหยังเขาตีขวาเลย อ๋อมีรถคู่ติน่ะเพิ่นสิออกซ้ายเพราะว่าเพิ่นรถหนัก
ตะกี้คือบ่ออกซะ
รถถังหมดเลยน่ะ
รถถังเนาะ
รถถังเด้รถน้ำมันน่ะรถถังเด้
ตะกี้ไปอยู่เลนขวา
เพิ่นแล่นมาเนาะแต่ว่าเฮาบัดสิเลี้ยวขวาเฮาต้องเข้าขวา เพิ่นก็อยากออกซ้ายเฮาอยู่
ผมอยากแซงเนาะ
แซงก็แซงซ้ายบัดสิฮอดหม้องเลี้ยวนี่เฮาก็สิติดซ้ายอยู่หั่นล่ะแหมเฮาบัดสิเลี้ยวขวาเนาะ อันนี้ ทำคลิปค่ะทำคลิปฝาก FC นะคะนี่ ผ้าสวยมากเลยนะคะผ้าสวยผ้างามมีกระเป๋าค่ะมีกระเป๋าแล้วก็ผ้าถุงผ้าคลุมไหล่มีมานิดหน่อยค่ะเพราะว่าที่บ้านก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะสำหรับผ้าคลุมไหล่นะ อยู่เฮือนยังหลายอยู่ค่ะผ้าคลุมไหล่กันเลย เลือกเอาเฉพาะที่เด็ดๆที่งามๆมาค่ะ นะเลือกเอาเฉพาะที่งามๆมากค่ะวันนี้ติดตามได้นะคะมีผ้าคลุมไหล่ลายผีเสื้อลายนกยูงมานะคะ ผีเสื้อแล้วก็นกยูงนะคะผ้าคลุมไหล่นะรอบนี้นะจ๊ะ สวยๆงามๆสู่ผืนเลยค่ะเป้มีมา11ใบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยถ้าตอนเย็น 19:30 น.เน็ตไม่หลุดเน็ตไม่หลุดฝนไม่หนักหรืออะไรนะคะไม่มีอะไรติดขัดก็จะไลฟ์สดขายผ้าคือเก่าค่ะ สิไลฟ์สดขายผ้าคือเก่า ผ้าถุงนะคะรอบนี้เด็ดมากสวยมากสวยจัดนะคะ งามอีหลีอีหลอ สวยงามกลัวพระรามแปดอีกแม่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ เห็นมาฝากค่ะทำคลิปมาฝากนะคะนี้ใกล้ถึงบ้านเราแล้วนะคะอีกไม่กี่กิโลก็จะเข้าเต่างอยแล้ว ทำคลิปมาฝากค่ะ ฝาก FC ติดตามด้วยนะคะไลฟ์สดเย็นนี้ 19:30 น.คิดว่าถึงบ้านแล้วนะถ้าไม่ติดอะไร จะไลฟ์สดนะคะแต่ว่าฟ้ามืดมาก กลัวฝนจะตกนะคะระหว่างทางฝนก็ตกมานะพอนะฝนก็ตกแห้งแห้งไหม
ครับ
อยู่นาว่านะคะอำเภอนาว่านะฝนตกแห้งไหมคะฝนตกแห้ง
ลมก็แห้ง
ลมก็แห้งเนาะพอจนเป็นตะยานไหม
ครับ
ย่านงาใหม่หักใส่ทางจักหักใส่รถ เอาสำหรับคลิปนี้ ไว้ซ้ำนี่ค่ะเดี๋ยวพอกันมื้อแลงสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ